สวัสดีครับ เดี๋ยวมื้อนี้เรามาชมดอก คาเนะนะครับ เป็น รุ่นพริกขี้หนูครับ สิบสอง นิ้ว เดี๋ยวมาแกะกล่องเลยครับ เพิ่งถึงครับ ของเพิ่งถึงวันนี้ ข้างใน หนึ่งกล่องครับ ไม่แกะกล่อง สิบสอง นิ้วพริกขี้หนู เรียง หรือบอก นี่อีกหนึ่งกล่องครับ สองดอก เดี๋ยวมาแกะเบิ่งข้างในครับ ว่าเป็นยังไง น่าจะเป็นสติกเกอร์ครับ มีใบ น่าจะเป็นคู่มือครับ เดี๋ยวมาชมดอกข้างในครับ มีของแถมมานำครับผม ว้าวสเปคคอนนะครับ สเปคคอน ตัวผู้ครับหนึ่งตัว ของแถมในกล่องครับ มาชมดอกครับ แพ็คมาอย่างดี โอ้สวยงามครับผม นี่หน้าดอก งานแบบเนียนครับ ข้างหลัง อย่างสวย เนี่ยครับ สวยงามครับ สะพานลำโพงแบบใหญ่ครับ หัวลำโพงนี่เป็นแบบกดครับ ใช้งานสะดวก โดยรวมถือว่าสวยงามครับ ทั้งหน้าดอกแล้วก็หลังครับ สวยงามครับ เดี๋ยวให้ชมครับ นี่ สเปค ห้าร้อยวัตต์ครับ พลิกไป หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ร้อยสามนิ้ว เจ็ดสิบห้ามิลนะครับ ได้ใบ สเปคคร่าวๆ เดี๋ยว วันอาทิตย์นะจะได้ทดสอบเสียงครับ